อ่า ลงดีเลย์เหลือเกิน ยังไม่กั้นเลย ยังไม่ลง อย่าเพิ่งไป เอามันจะขึ้นมา เมื่อคืนก็ลงมาค้างสอง
อ๋อเหรอ
เท่ากับเท่าไหร่สามขบวนมั้ง
เหรอ
ตั้งแต่ทุ่มยี่สิบแล้วก็
อย่าวุ่นวายนักเลยนะเครื่องกั้นฉันขี้เกียจเหนื่อย
<laughs>
ไอ้ห่า
นึกว่ามันจะกั้นทั้งคืนอยู่แล้วเชียว
อ๋อเหรอ
มันขบวนสุดท้ายไปแล้วมันก็ไม่ยก
ขำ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 
ขำไม่ไหว เดี๋ยวไม่ได้นอน
รำคาญเสียงไง
อืม แต่วันเดียวว่าสามทุ่มกว่าๆมันก็ขึ้น
เออเออ บอกไปที่ว่าเสงเนี่ยพรมันก็รู้เรื่องหรือมันก็
ไม่แต่ถ้าขบวนสุดท้ายไปแล้วเขาก็ไม่มีใครอยู่
ไม่ไม่ไงตอนเนี้ยถ้ามันเจ็ดนาทีไม่ขึ้นอ่ะบอกไปที่ว่าสิงมันมีเครื่องกด
ใช่
ยังมึงเถอะให้มึงรอกันบ้าง ให้มันรอกันบ้างกับพี่เหลา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เจ็ดนาที เอาวันนี้ก็มึงปวดหัวหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรไม่ค่อยมีคน
<laughs>